อืมสำเร็จไปอีกต้นหนึ่งแล้ว อืมยังซื่นอยู่คือเก่าอยู่ เจ้าสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาอัปเดตต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง ปรากฏว่าเป็นดอกหลายขนาดเลย อ่าอันนี้ก็หนึ่ง สอง นี่ก็สาม สี่กับตัวนี้ ห้าแล้วก็หก โอ้ปรากฏว่าเป็นดอกขนาด อันนี้ได้ประมาณอยู่ สามเดือนแล้ว ภายหลังที่ปลูกใส่ใส่กระเข่ง บ่อยากเชื่อเลยว่าสิเป็นหมากสิเป็นดอกไวขนาดนี้ เจ้าสุขสบายดีพี่น้องทาง YouTube มื้อนี้บ่าวแสงพามาเบิ่ง ต้นบักม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง อันนี้ก็เข้าสู่เดือนที่สามก็มีการขยายตัวหลายเติบ แต่ว่าสังเกตว่ายอดทำอิฐที่ว่าเคยได้รีวิว ตัวนี้บ่เป็นเนาะ เพราะถูกหักออกไปเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่ามีการฝนมีตกหลายก็เลย เฮ็ดให้ยอด หลุดร่วง จะมียอดใหม่ขึ้นมาเนี่ย จะสังเกตยอดใหม่ขึ้นมาแทน งามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สิพอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าเจอกันคลิปหน้า สิพยายาม อัปเดตไปเรื่อยๆ ถ้าเจอกันตอนเป็นหมาก คลิปนี้สิพอส่ำนี้ก่อน จั่งใดก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง